สวัสดีครับคุณจีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สนใจโปรแกรมฟิลเลอร์น้องสาวอะค่ะ เพราะว่าพอดีเพิ่งจะมีแฟนใหม่
อืม
แล้วก็อายุขนาดนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันไม่ค่อยเต่งตึงเหมือนสมัยสาวๆค่ะ
โอ้ อืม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 
มันเริ่มฝ่อมันเหี่ยวอะค่ะ เราอยากให้มันอิ่มฟูเหมือนตอนสาวๆอะค่ะอ๋อแล้วก็มีอีกปัญหาหนึ่งนะคะ
อ๋อ
คือพอมีอะไรกันเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันเสร็จยาก
อืม
คุณหมอช่วยหน่อยสิคะ
หมอเจมส์ดูแลให้นะครับก็หมอคิดว่าการรักษาด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์เนี่ยถูกทางละเพราะว่าเราอยากให้น้องสาวมันฟูมันฟิตดูฟิตขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
จะทำให้รู้สึกว่าทั้งนูนทั้งอวบอิ่มสีผิวดูดีขึ้นรอยย่นจะหายไปจะกลับมาเด็กเด็กจริงๆครับแล้วก็อีกอันนึงที่หมออาจจะแนะนำในเรื่องของ
อื ม ค่ะ
ให้กลับมาดีขึ้นเป็นการนำ PRP หรือว่าพลาสมาของเลือดจากร่างกายเราเนี่ยมาปั่นนะแล้วก็ไปใช้บริเวณของตัวคลิตอริสนะครับเพื่อทำให้บริเวณของจงของเราเนี่ยดีขึ้นรักษาในเรื่องของความรู้สึกทางเพศจะทำให้รู้สึกว่าเวลามีกิจกรรมทางเพศแล้วเนี่ยเราจะมีความสุขแล้วก็
ค่ะ
happy กับชีวิตคู่เรามากๆขึ้น
โหยอย่างนี้ก็ดีเลยค่ะ
สุดท้ายแล้ววันนี้เราเติมไปทั้งหมดข้างละ 15 cc เนาะแล้วดูว่าผลงานเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะ อุ้ยอวบอิ่มเต็มฟูเลยนะคะอย่างนี้ดูขาวขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม แล้วดูรอยย่นเป็นยังไงบ้างครับรอยย่นรอยยับ
แทบจะไม่มีเลย
ตอนนี้เหลืออายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
น่าจะเหลือ10ต้นๆเลยนะ
<laughs>
<laughs> กลับบ้านไปนี่แฟนต้องแบบแฟนรักแฟนหลง
เป็นไงบ้างคะหลังทำชอบมากไหมคะ
ชอบมากค่ะแล้วเรารู้สึกเลยว่าแบบมันเต็มมันฟูแล้วแบบกลับบ้านไปคืนนี้แฟนต้องแบบว่าประทับใจแน่ๆเลยค่ะ
อื ม โอ้
ก็ใครที่มีปัญหาน้องสาวนะคะมาปรึกษาที่นี่เลยค่ะทำดีค่ะคุณหมอใจดีมากมือนิ่มมากค่ะทำแล้วไม่เจ็บเลย
อื มขอบคุณค่ะ
ค่ะ